สวัสดีครับ ก็ ห่างหายจากการแกะกล่องไปนานนะครับ วันนี้ก็มี iPad mini 7 Wi-Fi Cellular มาแกะให้ดูนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ย ปกติคือถ้า เป็นมินิที่ตัวเองใช้เองเนี่ยจะซื้อเป็น cellular ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มินิ ผมมีโอกาสพกออกไปข้างนอกบ่อย แล้วก็ในที่ที่ไปก็ไม่ได้มี Wi-Fi ใช้นะ ไอ้คันจะ มาต่อเน็ตจากมือถือก็มันก็บางทีก็ แบตเหลือมากเหลือน้อยอะไรเงี้ยก็เลยอ่ะไอ้นี่ไปแล้วกันเพราะไงตัวนี้ผมใช้ซิมเทพ มันก็จะอยู่เดือนหนึ่ง ไม่กี่บาทนะครับ ก็โอเคก็ถือว่าซื้อความสะดวกไปนะ ก็ ตัวกล่องก็จะดูแล้วน่าจะคล้ายๆของมินิ6แล้วมั้งผมก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสก็จะเอามินิ6มาวางคู่กันให้ดูแล้วกันครับ อ่ะแล้วก็ ตัวนี้ ก็คือ Apple นะครับ ก็เหมือนเดิมคือก็จะไม่ได้ห่อพลาสติกมานะ ก็จะมาเป็นแบบเนี้ย มีไอเนี้ย ซึ่งไอตัวเนี้ยมันก็ใหญ่กว่าเมื่อตอนที่เป็น iPad รุ่นอื่นเยอะอยู่เหมือนกันเนาะก็ผมว่ามันก็ดีเพราะมันก็ดึงง่ายอ่ะนี่นะครับ คือจริงๆผมดึงออกไปแล้วนะ ตัวนี้ เรา เพราะว่าตอนที่ได้รับเนี่ยก็คือผมก็ซื้อออนไลน์มา ผมก็เลยต้องแกะกล่องเพื่อถ่ายดูว่ามันมี dead bright หรือเปล่ามี cosmetic wear ไหมนะครับ อันนี้ก็แจ้งกันก่อน แต่ว่า ผมก็วางกลับไปเนี่ย มันก็ประมาณเนี้ยวิธีแกะเราก็ดึงปืด นะครับ ก็จะมีกาวอยู่ตรงนี้ดึงปืดนะ อ่ะ ฮึบ พอเราแกะกล่องออกมาอืด ครับ ก็จะเหมือนเดิมครับ ข้างในก็จะมี iPad วางอยู่เต็มกล่องเนาะ แล้วก็ อันนี้อุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นขากลมสำหรับบ้านเรานะ แล้วก็ไอสาย C to C นะครับ ซึ่ง C to C ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเห็นกันไหม ผมว่าน่าจะพอเห็นเนาะ เป็นสายถัก นะครับ เพราะจำได้ว่าก็จะมีแต่คนปรามาสว่าสาย Apple เนอะใช้แล้วไม่ทนอะไรเงี้ย ผมอะอยากจะบอกว่า สายที่ใช้ตั้งแต่ iPhone 2 นะ iPhone Classic เนี่ย ผมยังใช้ได้อยู่เลย นะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง อันนี้ก็คู่มือนะครับ แล้วก็อย่างที่รู้กันคือสติกเกอร์ไม่มีแล้ว อันนี้เป็นใบของกสทช.เนาะ สติกเกอร์ Apple ข้างในไม่มีแล้ว เก็บ ก็อุปกรณ์ก็ไม่ได้แกะมาใช้เหมือนเดิมนะครับ อ่ะแล้วก็ตัวนี้ เครื่อง ก็ สีที่เห็นนี่คือเป็นสีม่วงนะครับก็จะเป็นสีม่วงที่พาสเทลกว่า ตัว มินิ6นะพอผมรู้เพราะอะไรเพราะว่ามินิ6อ่ะผมก็ใช้สีนี้แหละ อ่ะแล้วก็สิ่งที่ต่างกันนะฮะก็คือมินิรุ่นนี้ ใส่ซิมไม่ได้แล้วนะ ก็คือไม่มีถาดซิมแล้วถ้า แม้ว่ามันจะเป็น Wi-Fi Cellular ก็ตาม ประมาณนั้น ถ้าจะใช้ก็คือต้องใช้ eSIM สถานเดียวนะครับทีนี้ก็เลยไม่รู้ว่าในประเทศอย่างจีนหรืออะไรเงี้ยเขาใช้ eSIM กันได้แล้วเหรอหรือว่าเหลือเฉพาะโมเดลจีนที่ยังเป็นใส่ซิมได้อยู่เนาะ แต่โมเดลจีนเนี่ย มันก็ จะใช้คลื่น 5G ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ ก็ถ้าใครยังอยากได้ ใส่ซิมได้อยู่เนี่ยก็ต้องไปหาทางนู้นหรือไม่ก็ไปฮ่องกงนะ แต่ก็ระวังเรื่องคลื่น 5G ไปด้วยละกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยลองผมไปหาข้อมูลดูเนี่ยผมก็เห็นว่ามัน นั่นแต่ว่ามันเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าจะไปมาเก๊าเผื่อจะไปหิ้วมา <laughs> เพราะว่าอยากใช้ซิม เนาะแต่ทีนี้มาดูแล้วคลื่น 5G มันไม่เหมือนกันก็เลย งั้นก็ ช่างมันละกันอ่ะก็โอเคครับ แกะกล่องมีเท่านี้นะครับ ส่วนการใช้งานก็อะไรพวกนี้ผมว่าก็มีหลายช่องรีวิวไว้แล้วยังไงก็ลองไปหาดูได้ครับ อ่ะงั้นก็ จบเท่านี้ก่อน นะครับ หรือถ้าใครอยากทราบอะไรก็ลองทิ้งคำถามไว้ได้นะ อ๋อแล้วก็ตัวนี้ คือสั่งจาก Shopee นะครับช่วง 11.11 ก็รออยู่พักหนึ่งเพราะว่า ช่วง 11.11 นั้นรู้สึกเหมือนเพิ่งเปิด ตัว Wi-Fi Cellular มั้ง ก็ ตัวนี้ ราคาเต็ม 23,900 นะครับ ผมได้ส่วนลด 2,500 จากบัตรเครดิต